เรื่องเงิน เรียนง่าย ห่างไกลโควิด-19 ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หลังจากช่วงปิดเทอมที่ยาวนานพิเศษเป็นเวลาหลายเดือน ในที่สุดโรงเรียนก็ถึงเวลาเปิดเทอม แต่การเปิดเทอมคราวนี้กลับไม่เหมือนกับปีก่อนๆ พวกเราได้ยินผู้ใหญ่พูดกันว่า เราต้องเรียนรู้ กินอยู่ และเล่นกับเพื่อนในวิถีชีวิตแบบใหม่ นั่นเป็นเพราะเจ้าไวรัสตัวร้ายโควิด-19 ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกในตอนนี้ มันไปทุกที่ แล้วก็พยายามหาทางเข้ามาในรั้วโรงเรียนด้วยเช่นกัน
<laughs> ในที่สุดโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วข้าจะไปจัดการเด็กๆในโรงเรียนให้จงได้ <laughs>
ณ โรงเรียนประถมช่วงพักกลางวัน เบลล่าและบิลลี่สองหมีน้อยเพื่อนรักก็ได้พบกัน เบลล่า วันนี้เราออกไปเล่นที่สนามกันไหม
อย่าเลยดีกว่านะบิลลี่ เพราะเจ้าพวกไวรัสโควิด-19 มันอาจกำลังแฝงตัวอยู่ก็ได้
จริงเหรอ แต่ข้างนอกไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ไวรัสเนี่ยมันตัวเล็กมากๆ เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอก ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ของคุณหมอถึงจะมองเห็นได้
โห แบบเนี้ย ถ้ามันจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆ พวกเราก็มองไม่เห็นนะสิ น่ากลัวจัง
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ถ้าพวกเราไม่ประมาท ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ปิดปากและจมูกเอาไว้แบบนี้ เจ้าพวกไวรัสมันก็จะทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก
อ๋อ มีหน้าล่ะ พ่อแม่กับคุณครู แล้วก็คนอื่นๆ ถึงได้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากันหมดเลย
แล้วถ้าเราจะใส่หรือถอดหน้ากากก็ต้องจับที่สายคล้องหูเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าเผลอเอามือไปสัมผัสโดนตัวหน้ากากเชียวล่ะ นอกจากสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าแล้วเราก็ต้องรักษาระยะห่างกับเพื่อนๆทุกคน อย่างน้อย 1-2 เมตรด้วยนะ
อ๋อ ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า เพราะเจ้าโควิดเนี่ยมันไม่มีขา มันเลยต้องอาศัยคนเดินทางไปด้วย ถ้าเราไม่สัมผัสตัวหรืออยู่ใกล้กับคนอื่นๆมากเกินไป เจ้าโควิดมันก็มาถึงตัวเราไม่ได้ไงล่ะ
แย่ละ ดูเหมือนพวกเด็กๆจะรู้ตัวซะแล้ว จะทำยังไงดีนะ อ๋อ ใช่แล้ว ต้องใช้แผนนี้ เสร็จเราแน่ <laughs> สำเร็จเพียงแค่นี้ก็แค่รอให้พวกเด็กๆเอามือสัมผัสหน้าหรือหยิบอาหารเข้าปาก <laughs>
ถูให้ทั่วๆเลย เราต้องล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือก่อนกินข้าว หรือหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งนะ
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า ล้างมือทุกซอกทุกมุมบ่อยๆ แค่ประมาณ 20 วินาที เจ้าพวกไวรัสก็ลื่นหลุดมือออกไปหมดแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้ล้างมือ ก็อย่าเผลอเอามือมาขยี้ตา แคะจมูก หยิบอาหารเข้าปาก หรือเอามือมาจับหน้ากากเชียวนะ
เอาล่ะ ล้างมือเสร็จแล้ว เอาผ้าเช็ดมือไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ช่วงนี้เราต้องงดใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น อย่างแก้วน้ำ ช้อนส้อม หรือผ้าเช็ดหน้า ก็ต้องใช้ของตัวเองเท่านั้น เพราะเจ้าไวรัสมันอาจแฝงตัวอยู่กับสิ่งของพวกนี้ได้
น้อย เจ้าพวกเด็กน้อย รู้ดีนักนะ แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้หรอก
วันต่อมาบิลลี่มาโรงเรียนตามปกติ แต่ทว่าเบลล่ากลับขาดเรียน บิลลี่รู้สึกเป็นห่วงเบลล่า ก็เลยโทรไปหาเบลล่าที่บ้าน เบลล่าทำไมไม่มาโรงเรียน ป่วยหรือเปล่าวะ
อ๋อ เราแค่ไม่สบายนิดหน่อย คุณแม่เลยให้นอนพักผ่อนอยู่กับบ้านน่ะ แม่บอกว่าถ้ารู้สึกไม่สบายหรือเป็นไข้ ก็ให้อยู่บ้านอย่าออกไปข้างนอก
<laughs> เจ้าเด็กนั่นกำลังล้มป่วย ร่างกายอ่อนแออยู่นี่เอง นี่เป็นโอกาสของเราแล้ว เอาละงั้นก็ลุยกันเลยพวกเรา
โอ้เจ้าเด็กนี่มีภูมิคุ้มกัน ไหนบอกว่ากำลังป่วยร่างกายอ่อนแออยู่ไม่ใช่หรือไง
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเรานะ เราแค่เป็นลมแดดนะออกกำลังกายที่สวนนอกบ้านนานไปหน่อย
นั่นสิ ก็เห็นเธอกินแต่อาหารที่มีประโยชน์ แถมออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ เจ้าเชื้อไวรัสมันคงทำอะไรเธอไม่ได้หรอก
ใช่แล้ว บิลลี่ก็เหมือนกัน ต้องกินอาหารให้ครบ5 หมู่ แล้วก็อย่าไปตากฝนเชียวนะ แต่ถ้าเกิดมีไข้ตัวร้อนขึ้นมา ก็ต้องรีบไปบอกพ่อแม่หรือคุณครูทันที จะได้รีบทานยาและพักผ่อน เพื่อรักษาร่างกายให้หายไวๆไงล่ะ
ได้เลยจ้า แล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะเบลล่า
โอเคจ้า เอาล่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะปกป้องตัวเองให้ปลอดภัยจากเจ้าเชื้อไวรัสโควิด-19 กันยังไง
ไม่ยากเลย ก็แค่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า เว้นระยะห่าง ล้างมือให้สะอาด ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย และดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ
เพียงแค่นี้เจ้าไวรัสตัวร้ายโควิด-19 ก็จะพ่ายแพ้และหายไปจากโลกในที่สุด และพวกเราก็จะได้กลับมาเล่นด้วยกันเต็มที่เหมือนเดิมไง
ใช่แล้ว พวกเรามาร่วมมือกันปกป้องโลกให้พ้นจากเจ้าไวรัสโควิด-19 กันเถอะ กรุงศรีอยู่นี่นะ ความห่วงไม่เคยห่าง กรุงศรีรอบรู้เรื่องเงิน เรื่องเงินเรียนง่าย ตอนคิดก่อนซื้อ วันนี้เบลล่าชวนบิลลี่มาเดินตลาดนัดด้วยกัน
โอ้โห ร้านขายของเต็มไปหมดเลย บิลลี่จะซื้ออะไรบ้างเหรอจ๊ะ
คุณแม่ฝากซื้อเสื้อกันฝนราคา100 บาท ให้เงินเรามา150 บาท แล้วที่เหลือให้เป็นค่าขนมนะ
งั้นก็เหลือเงิน50 บาทสินะ อ้าว บิลลี่หายไปไหนแล้ว
โห หุ่นยนต์ตัวนั้นเท่จังเลย คุณลุงหมีครับ ขายเท่าไหร่
อ๋อ120 บาทจ้าเหลืออยู่ตัวสุดท้ายเลยนะเนี่ย
โอ้โห โชคดีจัง งั้นผมขอซื้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าบิลลี่ซื้อหุ่นยนต์120 บาทก็จะเหลือเงินแค่30 บาทไม่พอซื้อเสื้อกันฝนนะสิ
อะจริงด้วย เกือบไปแล้วอะขอโทษด้วยนะครับคุณลุงหมี
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้า
ทีหลังก่อนบิลลี่จะซื้ออะไรก็ต้องคิดก่อนซื้อนะจ๊ะเพราะเงินในกระเป๋าของเรามีจำกัดเราก็เลยต้องจัดความสำคัญว่าสิ่งไหนที่จำเป็นต้องซื้อก่อนและสิ่งไหนที่ยังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้
จริงด้วยนะ แต่ก็น่าเสียดายที่เงินไม่เหลือพอซื้อหุ่นยนต์น่ะ
เอาอย่างนี้ดีไหมเด็กๆงั้นเรามาเล่นเกมชิงรางวัลกันดีกว่าถ้าพวกหนูตอบคำถามได้ลุงจะให้หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นของรางวัล
จริงเหรอครับคุณลุง เล่นครับ เล่นครับ
เอาละงั้นลุงเริ่มแล้วนะระหว่างกล่องดินสอกับรถบังคับสิ่งไหนจำเป็นมากกว่ากัน
อ๋อ ง่ายมากๆ กล่องดินสอก็ต้องจำเป็นกว่าสิครับ เพราะถ้าไม่มีกล่องดินสอ เครื่องเขียนคงกระจายเต็มกระเป๋าเลยล่ะ ส่วนรถบังคับผมว่ามันก็สนุกดี แต่ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมาก
ถูกต้องจ้างั้นระหว่างรองเท้านักเรียนกับรองเท้ากีฬาสิ่งไหนจะเป็นมากกว่ากัน
เท่านี้ยากจัง ผมว่ามันก็มีประโยชน์ทั้งคู่นะครับ
แต่ถ้าไม่มีรองเท้ากีฬาเราก็ใช้รองเท้าพละแทนได้นะจ๊ะบิลลี่
อ๋อ จริงด้วยนะ งั้นผมขอตอบว่ารองเท้านักเรียนจำเป็นกว่าครับ
เก่งมากๆเลยจ้าพวกหนูต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อแบบนี้ละถึงจะเรียกได้ว่ารู้จักคิดก่อนซื้อเอาละงั้นลุงขอมอบหุ่นยนต์ตัวนี้ให้เป็นของรางวัล
ว้าว ขอบคุณมากครับ คุณลุงหมี
ดีใจด้วยนะจ๊ะบิลลี่ขอบคุณมากนะคะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บายบาย
รุ่งศรีรอบรู้เรื่องเงิน เรื่องเงินเรียนง่าย ตอนขยันหมั่นออม
บิลลี่ดูอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อ แล้วดูคอนเสิร์ตอยู่นะ ศิลปินหมีคนเนี้ย เขาเล่นกีตาร์ได้เจ๋งไปเลย
โอ้โหจริงด้วยนะเท่มากๆเลยล่ะ
เอาล่ะ เราตัดสินใจแล้ว ว่าเราจะเล่นกีตาร์เท่ๆแบบนี้ให้ได้เลย
แต่บิลลี่ยังไม่มีกีตาร์เลยนะจ๊ะ
นั่นสินะ งั้นเรามาดูราคาว่าเท่าไหร่ โอ้โห ราคาตั้ง 3,000 บาทแน่ แพงใช้ได้เลยนะเนี่ย แบบเนี้ยคงต้องเก็บเงินอีกนานเลย
บิลลี่ได้ค่าขนมวันละเท่าไหร่เหรอจ๊ะ
วันละ 50 บาทนะ
งั้นถ้าสมมุติบิลลี่ออมเงินวันละ10 บาทจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงได้ครบ 3,000 บาทนะ
รู้คำตอบแล้วล่ะ ต้องใช้เวลา 300 วัน หรือประมาณ 10 เดือนนั่นเอง ตั้งเกือบปีแน่นานจังเลยอะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมเบลล่าก็อยากเล่นกีตาร์เหมือนกัน เราจะช่วยเก็บเงินเพิ่มอีกวันละ10 บาท แล้วเรามาหัดเล่นกีตาร์ด้วยกันไง
เยี่ยมเลย ขอบใจนะเบลล่า
เท่ากับว่าเราจะเก็บเงินได้วันละ20 บาท เพื่อนๆคิดว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ถึงจะเก็บเงินครบ 3,000 บาทกันนะ
รู้แล้วก็จะใช้เวลาแค่ 150 วัน หรือประมาณ 5 เดือน ก็เก็บเงินได้ครบแล้ว
งั้นเอาตามนี้นะจ๊ะ เรามาเริ่มเก็บเงินกันเลย เย้
นับจากวันนั้นเบลล่ากับบิลลี่ก็พยายามช่วยกันเก็บเงิน ลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น อย่างของเล่นหรือขนม เพื่อมีเงินเหลือมาหยอดกระปุกทุกวัน 5 เดือนผ่านไป เย้สำเร็จแล้ว
เย้ ในที่สุดก็ได้กีตาร์มาแล้ว ก็เพราะพวกเราช่วยกันขยันหมั่นออมไงจ๊ะ
เอาล่ะ ได้เวลาเตรียมตัวพบกับศิลปินหน้าใหม่ บิลลี่
แต่กว่าบิลลี่จะเล่นได้เพราะๆก็คงจะอีกนานเลยนะจ๊ะ <laughs>
อ้าว <laughs> กรุงศรีรอบรู้เรื่องเงิน เรื่องเงินเรียนง่าย ตอนบันทึกรายรับรายจ่าย หลังเลิกเรียนเบลล่ามาหาบิลลี่ที่บ้าน แต่ดูเหมือนบิลลี่กำลังร้อนรนใจหาอะไรอยู่
อ้าวบิลลี่มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
เฮ้อเงินในกระเป๋าสตางค์ของเราหายไปไหนไม่รู้อะตอนเดินกลับจากโรงเรียน เรายังมีเงินเหลือ 20 บาทกะว่าจะเอามาหยอดกระปุก มาถึงบ้านมันก็หายไปแล้วอะ
แต่เอ๊ะ ระหว่างทางกลับบ้านเราเห็นบิลลี่กำลังเดินกินขนมสายไหมอยู่นะหรือว่า
จริงด้วย เราซื้อขนมสายไหม 20 บาท ระหว่างทางกลับบ้านนี่นะ ลืมไปเลยอะ
โถเอ้ยบิลลี่ขี้ลืมแบบเนี้ยลองหันมาจดบันทึกรายรับรายจ่ายแบบเราดูไหมล่ะ
ฮะ มันคืออะไรเหรอ
มันคือการจดลงสมุดบันทึกว่าในแต่ละวันเราได้รับเงินเท่าไหร่และใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างถ้าบิลลี่จดเอาไว้จะได้ไม่ขี้ลืมแบบเมื่อกี้ไงล่ะ
โถเบลล่าเลิกล้อได้แล้ว แล้วเขาจดกันยังไงเหรอ
งั้นเรามาลองใช้สมุดบันทึกรายรับรายจ่ายกันเลยดีกว่าก่อนอื่นบิลลี่รู้ใช่ไหมจ๊ะว่าอะไรคือรายรับอะไรคือรายจ่าย
รู้สิ รายรับก็คือเงินที่เราได้รับมา ส่วนรายจ่ายก็คือเงินที่เราจ่ายออกไปใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องแล้วจ้าสมมุติว่าบิลลี่ได้ค่าขนมมา50 บาทจะจดลงช่องรายรับหรือรายจ่ายเอ่ย
เราได้รับเงินมา ก็ต้องจดลงช่องรายรับใช่ไหม
ถูกต้องจ้างั้นเรามาดูที่ช่องรายจ่ายกันบ้างเห็นไหมว่ามันแบ่งออกเป็น2ช่องคือช่องรายจ่ายที่จำเป็นกับรายจ่ายที่ไม่จำเป็นก่อนจดเราก็ต้องแยกแยะก่อนว่ารายจ่ายของเรานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นยกตัวอย่างเช่นถ้าบิลลี่ซื้อขนมสายไหมมากิน20 บาทควรจดลงช่องไหนเอ่ย
เอ๊ะขนมสายไหมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ก็ต้องจดลงช่องไม่จำเป็น
ถูกต้องแล้วจ้า มาดูช่องคงเหลือที่อยู่ด้านขวาสุดกัน เมื่อกี้บิลลี่ได้เงินค่าขนมมา50 บาท แล้วก็จ่ายค่าขนมสายไหมไป20 บาท จะคงเหลือเงินอยู่เท่าไหร่เอ่ย
เอ๊ะ50 ลบ 20ก็เหลือ30 บาทใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า งั้นมาถึงคำถามข้อสุดท้าย ถ้าซื้อดินสอกดราคา15 บาท ต้องจดลงช่องไหนบ้างเอ่ย
เอ๊ะดินสอกดเป็นของจำเป็นก็จดลงช่องรายจ่ายที่จำเป็นแล้วก็จะคงเหลือเงิน30 ลบ 15เหลือ15 บาทจ้า
เก่งมากเลยจ้า เห็นไหมว่าการจดบันทึกรายรับรายจ่ายนั้นง่ายมากๆเลย
โอเค งั้นเราจะลองจดบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นประจำทุกวันดูบ้างละจะได้รู้ว่าแต่ละเดือนเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่
ดีแล้วจ้า ทีหลังบิลลี่จะได้ไม่เผลอซื้อของที่ไม่จำเป็นแบบไม่รู้ตัวอีกไงล่ะจ๊ะ <laughs>
รุ้งสีรอบรู้เรื่องเงิน เรื่องเงินเรียนง่าย ตอนเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ บิลลี่แวะมาหาเบลล่าที่บ้าน เบลล่าวันนี้ออกไปเล่นข้างนอกกันไหม
ขอโทษนะจ๊ะบิลลี่ เราคงไม่ว่างทั้งวันเลยล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรคราวหน้าก็ได้เอ๊ะแล้วนั่นเบลล่าถืออะไรอยู่นะ
นี่เหรอแกนกระดาษทิชชู่นะจ๊ะ
กำลังจะเอาไปทิ้งใช่ไหมงั้นฝากเราได้นะ
เปล่าจ้า เห็นแบบนี้ถ้าเอามาตกแต่งหรือดัดแปลงสักหน่อย มันก็กลายเป็นของใช้ที่มีประโยชน์ได้นะจ๊ะ
เอ๊ะแกนกระดาษทิชชู่เนี่ยนะมันเอามาทำอะไรได้บ้างหรอ
งั้นบิลลี่เข้ามาดูในบ้านเราไหม
โอ้โห กล่องใส่ดินสอพวกนี้ทำมาจากแกนกระดาษทิชชู่หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วจ้า หรือจะเอามาทำเป็นของเล่นน่ารักน่ารัก หรือประดิษฐ์เป็นโมบายประดับบ้านสวยๆก็ได้นะ
เจ๋งไปเลยเอ๊ะแล้วอย่างกระถางใส่ต้นไม้อันนี้ล่ะทำมาจากอะไรเหรอ
งั้นเรามาลองทายกันดูสิจ๊ะ ว่ากระถางต้นไม้อันนี้ทำมาจากอะไร เฉลย แผงไข่ไก่จ้า
โอ้โห ดูไม่ออกเลยนะเนี่ย
แล้วอย่างโคมไฟอันนี้ล่ะ เพื่อนๆคิดว่าทำมาจากอะไร เฉลยนะจ๊ะทำมาจากกล่องกระดาษนี่เอง ไม่ใช่แค่นี้นะจ๊ะ อย่างอันนี้ก็ทำมาจากฝาขวดน้ำ อันนี้ทำมาจากเสื้อผ้าเก่าๆ ส่วนอันนี้ทำมาจากกระดาษหนังสือพิมพ์จ้า
โอ้โห ของที่เราคิดว่าเป็นขยะ จริงๆ เอามาใช้ประโยชน์ได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วจ้า ทีหลังก่อนบิลลี่จะทิ้งอะไร ก็ลองคิดให้ดีๆก่อน ของบางอย่างเราก็นำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกหลายครั้ง ส่วนของบางอย่างเราก็นำไปดัดแปลงให้กลายเป็นของใช้อื่นๆที่มีประโยชน์ได้
โอเค งั้นเราขอร่วมด้วยคน มาประดิษฐ์สิ่งของจากของเหลือใช้กันเยอะๆ แล้วเปิดขายออนไลน์ให้รวยไปเลย
เพื่อนๆ ก็ลองมองหาสิ่งของรอบๆตัว แล้วมาคิดกันว่าเราจะสามารถนำมาดัดแปลงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีประโยชน์อะไรได้บ้าง ทั้งสนุก ทั้งภูมิใจ แถมยังช่วยลดค่าใช้จ่าย และสร้างรายได้ให้ครอบครัวอีกด้วยนะจ๊ะ